นับไปนับมาทานแหนมเนืองเป็นครั้งที่ 6 แล้วครับ ตั้งแต่ต้นปี 68 วันนี้มาสนับสนุน
8
Thai SME ที่ร้านลองดูกันร้านอยู่แถววิภาวดี
ครับ
64 นะเรากับแฟนเป็นคนชอบทานผักหญ้ามากๆเลยนะครับแหนมเนืองก็เลยเป็น
ครับ ครับ
top of mind ครับ แอบเป็นร้านที่ชอบนะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลบ้านแล้วก็ราคามิตรภาพคือของเขาให้มาแบบไม่หวงเลยครับ
ด้วย
ผักหญ้าก็คือมาครบนะมีใบสะระแหน่
ครับ
ผักแพรวผักชีลาวก็ใบใหญ่ๆนั้นลืมนะครับ
แล้ว
ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร ข้าวผัดปลาสลิดแอบไม่ตรงปกครับ ตอนแรกนึกว่าจะได้เป็นชิ้นใหญ่ๆ มาตักๆเอง แต่โดยรวมก็ดีครับ อันนี้ส้มตำกุ้งสด ยังเรียกว่ากุ้งสดไหมนะครับ กุ้งที่มันสุกแบบนี้ แฟนนะครับ นางอยากจะเป็น food blogger นะครับ ก็เลยพยายามเต็มที่ครับ สุดท้ายครับ กลัวว่าจะ food waste ก็เลยหม่ำจนเรียบเลยครับ มีแค่ผักนิดๆหน่อยๆนะครับที่ยังเหลืออยู่ที่ร้านบอกว่าถ้าไม่ทานอันไหนก็บอกได้ครับ
พี่
วันนี้ค่อนข้างเงียบนิดนึงอาจจะเพราะว่าเป็นกลางสัปดาห์ด้วยแล้วฝนก็ทำท่าจะตก และนี่ก็คือราคาครับ 440 บาท ทานกัน 2 คนแบบนี้ผมว่าราคาโอเคเลยนะ